สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม พอกับผมอีกแล้วนะครับ เจอกันเท่าไรพอกันเท่านั้นนะครับ มื้อนี้ครับ ผมสิมาเฮ็ด เป็นเมนูนะครับจักหน่อยครับเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ ผมสิเฮ็ดไก่นะครับมันครับ ผัดกะเพราไก่ป่าอีกแล้วนะครับท่านนะ มื้อก่อนผมผัดกะเพราหมูป่านะครับนะมื้อนี้เฮ็ดไก่ป่านะครับ เดี๋ยวมื้อมื้อหน้าผมสิผัดเอ่อเกี่ยวกับหมูป่าหรือบ่ฮู้ว่าสิผัดหยังนะครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งนะครับ แต่ตอนนี้ มาเบิ่งตอนนี้นะครับนะ นะ ผมกำลังซอยอยู่ครับ เนื้อไก่ป่านะครับ สดๆนะครับนะ บดบ่มีครับกำลังสิเฮ็ดบดเอานะครับนะ สดๆบดบ่มีคือกันนะครับนะ ติดตามเบิ่งนะครับ ตำเผื่อนี่คือผมจะใส่สองอย่างนะครับผัดกะเพรากับผัดผักกระเฉดนะครับ ต้องใส่เยอะๆหน่อยนะครับนะ นี่ อันนี้ให้เด็กกินด้วยนะเนี่ยนะ ถ้ามีแต่ผู้ใหญ่กินใส่เยอะกว่านี้ นะครับ มีนี่เกาครับ ต้องขาดไม่ได้คือหอมหัวใหญ่นะครับนะ ตัดไปนะครับ
ใส่อะไรคะหอมหัวใหญ่
ใส่กะเพรานะครับ ผัดกะเพรา นี่นะครับนะ แล้วก็ มีบักทั่วพร้อมนะครับใส่บักทั่วคือเก่านะครับนะแซ่บนะครับ มี บอแค่บักทั่วอย่างเดียวนะครับนี่พริกไทยดำแล้วก็พริกไทยเขียวนะครับ หมากดำมันโดนเตือนมันแก่นะครับพริกไทยเขียวนะครับ ใส่น้ำกันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ อ่านะครับต้นคลิปผมลืมบอกไปนะครับผมมีผักเกษตรพร้อมนะครับนะ โอ้ ผมจะผัดผักเกษตรนำนะครับมื้อนี้ผมจะเฮ็ดสองผัดนะครับนะ ตามดูกัน
เพื่อใช้ ความ
อ่านะครับตอนนี้กำลัง เอาไก่ลงก่อนนะครับเอาพริกลงก่อนครับผม เอาพริกลงก่อนจะว่าผมจามนะครับนะ ไปยางไปยางมากก็จามน้ำกันนะครับจะว่าคุณโบจามนะครับนะ บดเขานะครับ ใส่ผักได้นะครับโอ้ยกินเป็นแต่เข้มเหลือเกินนะครับนะ แค่ก็แค่กินนะครับ แต่เรื่องจริงนั้นมันก็ไม่เค็มเด้อ โอ้ผมก็หลายกันเด้อพี่น้อง ละรวมกันเลยนะครับนะ ผัดกระเฉดไก่ป่านะครับพี่น้องครับ กินในของปลานะผมนะ เรียบร้อยครับอันนี้คือ ผัดผักกระเฉด ไก่ป่านะครับนะผักกระเฉดกับผักปลาคือกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิง ไปเบิงครัวเพื่อนบ้านนะครับคุณ ว่าเป็นยังไงครับเพิ่นเฮ็ดหยังกินกันนะครับลอยไปเบิงเลยนะครับนะ เห็นไหมครับนะครับว้าว
อันนี้ผัด
ทางแน่แท้
อันนี้ผัดหอยลายค่ะ
นะครับนะโอ้โห
หอยลาย
มันมืดจังน้อยนะครับนะเป็นจะแสบนะครับ
เสร็จแล้ว
เห็นไหมครับ
พร้อมเสิร์ฟ
ผมบังไฟนะครับโอ้โห เห็นไหมครับ ขาดบ่ได้ครับคือหอมหัวใหญ่นะครับนะพี่น้องครับ นี่เลย ใส่เครื่องหัวไปเลยนะใส่ก่อนเลยครับ ใส่ก่อนพักอื่นใดนะครับนะ เอ็นแรง นี่เลย ครับนะ นะครับนะ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อย่าลืมฝากกด subscribe และแชร์ผมด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนำนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ กินหมูป่าไก่ป่าของป่าอย่างเดียวครับส่วนนี้ครับ